สวัสดีจ้าเด็กๆ เป็นยังไง เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ วันนี้ครูมุกจะมาพูดคุยในเรื่องของโคลงโลกนิต โคลงโลกนิต ดูปากครูมุกดานะคะ โคลงโลกนิต ไม่ใช่โคลงโลกนิตินะจ๊ะ หลายคนอ่านผิดครูมุกดาฟังแล้วก็จะแสลงหูมาก <laughs> อ่านให้ถูกต้องนะจ๊ะ ทำไมถึงต้องเป็นโคลงโลกนิต ไม่บอกหรอกให้งง ให้เธอไปหาเองนะจ๊ะ ถ้าเกิดครูให้ไปพวกเธอก็จะไม่จดจำ ดังนั้นเธอไปหาเอง เธอจะได้รู้คุณค่าของความหมายนะจ๊ะ มาดูกัน มาในบทนำนะคะ โคลงโลกนิตเป็นวรรณกรรมประเภทคำสอนนะคะ คล้ายๆกับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับสุภาษิตคำสอนนั่นเองนะคะ เนื้อหาของโคลงโลกนิตเนี่ยจะมุ่งแสดงถึงความเป็นจริงของโลกนะคะ หรือว่าสัจธรรมของชีวิต เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้รู้เท่าทันนะคะ ต่อโลกแล้วก็เข้าใจความเป็นไปของชีวิตเนาะ ในแต่ละบทเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้เกี่ยวกับบทนำกันก่อนเนาะ โคลงโลกนิตเนี่ยมีความไพเราะทั้งด้านเนื้อหาด้านถ้อยคำนะคะ พออ่านแล้วเนี่ยจะติดหูแล้วก็จะเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับ เพราะว่าไม่ได้ใช้คำอะไรที่ยากนะคะ จะบอกตรงตัวไปเลยเกี่ยวกับคำสอนนะคะ ต่อมาประวัติของผู้แต่งนะคะ โคลงโลกนิตเนี่ยมันเป็นหนังสือเก่าแก่นะคะ ที่ เมื่อพุทธศักราช 2374 นะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ จึงโปรดให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยทรงรวบรวมโคลงโลกนิตของเก่ามาชำระแก้ไขใหม่นะคะชำระแก้ไขใหม่นะคะให้เรียบร้อยประณีตและไพเราะ เพราะของเก่านั้นคัดลอกต่อๆกันมาปรากฏว่ามีถ้อยคำที่วิปลาสนะคะ แล้วก็ผิดพลาดมาก ครั้นสมเด็จกรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยทรงชำระแล้วนะคะ ก็โปรดเกล้าให้จารึกไว้ในวัดพระเชตุพนนั่นแหละนะคะ โคลงโลกนิตเนี่ยจึงแพร่หลายในเวลาต่อมา ด้วยความที่โคลงโลกนิตเป็นเขาเรียกว่าเป็นสุภาษิตคำสอนนะคะ จะทำให้เนื้อหาเนี่ยมันเลยไม่ล้าสมัยเนาะ ยังสามารถใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย สอนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปได้นะคะ จนกระทั่งปัจจุบัน ต่อมา โคลงโลกนิตนะคะ จะเป็นคำสอนในหลายๆด้าน ยกตัวอย่างเช่น สอนให้ทำความดี สอนให้ทำความดี เช่นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจนกร่อนคล้ำ บาปเกิดแต่ตนคนเป็นบาป บาปย่อมทำโทษซ้ำใส่ผู้บาปเอง หมายถึงอะไรเอ่ย อันนี้ใครสามารถวิเคราะห์ได้บ้างว่าหมายถึงอะไร หมายถึงสนิมเนี่ยมันจะกัดกร่อนตัวเหล็กเองใช่ไหมคะหมายถึงคนเนี่ย คนที่ทำบาปเนี่ยก็จะถูกกัดกร่อนด้วยบาปนั้นเอง ก็คือใครทำอะไรไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้น ใครทำดีย่อมได้ดี ใครทำชั่วย่อมได้ชั่ว แต่ครูเนี่ยก็มองอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ ว่า สนิมเนี่ยที่เขาหมายถึงอาจจะหมายถึงสิ่งที่ตนรู้อยู่แก่ใจ เช่นเราทำอะไร เราทำความดี เราจะอิ่มเอมอยู่แก่ใจ แต่ถ้าเกิดเราทำความชั่ว เราก็จะรู้สึกรุ่มร้อนอยู่แก่ใจนะคะ ครูมองอีกมุมหนึ่งเนาะ จากที่เขาแปลมานะคะ ต่อมาสอนให้ทำความดีอะไรได้อีกบ้าง โคควายวายชีพได้เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยังอยู่ไซ คนเด็ดดับสูญสังขารร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดี เป็นไงบ้าง ใครพอจะแปลได้บ้าง โคควายเนี่ยมีคุณค่าต่อให้ตายไปแล้วเนี่ยเขาหนังก็ยังเอามาใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมคะ คนเราเนี่ยเนื้อหนังเอามาใช้ประโยชน์ได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่จะฝากไว้ให้กับโลกแล้วก็กับรุ่นหลังๆก็คือความดีนั่นเองนะคะ ตายแล้วก็ยังมีคนยกย่องสรรเสริญ ไม่ใช่ตายแล้วก็มีแต่คนด่า มีแต่คนว่าเนาะ สอนให้รู้จักประมาณตน อะไรได้บ้าง สอนให้รู้จักประมาณตนเนี่ย ให้มีความพอเพียงใช่ไหม ดูบทนี้นะคะ นกน้อยขนน้อยแต่พอตัว รังแต่งจุเมียผัวอยู่ได้ มักใหญ่ย่อมคนหัว ภัยเพิด ทำแต่พอตัวไซ อย่าให้คนหยัน คนหัวนะคะ คือหัวเราะใช่ไหม คนจะหัวเราะเยาะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่มันเกินตัวเราไป มันไม่ได้ลำบากใครหรอกลูกเอ้ย มันลำบากตัวเราเองนั่นแหละ ถ้าเราปลูกบ้าน มีกันอยู่แค่นี้แต่ปลูกหลังใหญ่โตเลย มโหฬารเลย ลำบากใคร ลำบากตัวเราเอง ไม่ว่าจะสูญเสียเงิน แต่ถ้าเรามีเงินทำได้ไหม ก็ให้พอประมาณกับตัวเราเองใช่ไหม ถ้าเรามีเราทำได้ แต่ถ้าเรามีน้อย แต่อย่าไป ยังจะไปหรูหรา จะไปหวือหวา มันไม่สมควร มันไม่เหมาะแก่ฐานะเราเนาะ ใช่ไหมคะ เอาแค่พอตัวพอประมาณ เราอยู่ได้ให้มีความสุขแค่นั้นพอ ไม่ต้องไปเชื่อคำใคร ไม่ต้องไปฟังคำคน เพราะว่าเขาไม่ได้มายินดียินร้ายกับเรา แล้วก็ไม่ได้มาเป็นเดือดเป็นร้อน ไม่ได้มาออกเงินให้เราสร้าง ถูกไหม เอาแค่พอประมาณ สอนให้รู้เกี่ยวกับความพอประมาณนะคะ ใหญ่ไปก็เท่านั้นแหละลูกเอ้ย ส่วนมากแล้วคนเราจะใช้แค่ห้องครัวนะคะ ห้องน้ำ ห้องนอน แค่นั้นเอง ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ เพราะว่าออกมาทำงานเนาะ อยู่บ้านแค่ช่วงกลางคืน แล้วก็วันหยุด <laughs> ใช่ไหมคะ ต่อมาสอนเรื่องการคบเพื่อน การคบเพื่อน ครูอาจจะใส่ acting เข้าไปบ้างเพื่อไม่ให้เบื่อนะคะ ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ มัก โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อบอกร้ายแสลงดิน อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะ ไม่ได้ด่าใครนะ เสียงสูง เสียงสูง <laughs> ครูหมายถึงการคบเพื่อนใช่ไหมคะ ครูอ่านบทนี้ให้ฟัง หมายถึงการคบเพื่อนว่า ก้านบัวเนี่ยยังสามารถบอกความลึกตื้นของน้ำได้ แต่ว่า มารยาทของคนเนี่ยก็สามารถบอกได้ว่าเกิดมาจากตระกูลที่ เขาสั่งสอนมาดีไหม ถูกไหมคะ คราวนี้ ต่อมายังมีอีกหลายบทเลย ที่เป็นบทสอนเกี่ยวกับเพื่อนเนาะ แต่ครูจะยกตัวอย่าง มาเฉพาะที่เด่นๆที่เข้าใจได้ง่ายนะคะ มาสอนเรื่องการคบเพื่อน มิตรพาลอย่าคบให้สนิทนัก พาลใช่มิตรอย่ามักกล่าวใกล้ ครั้นครามเครียดคุมชักเอาโทษใส่นา รู้เหตุสิ่งใดไซร้ส่อสิ้นกลางสนาม คนพาลเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้ บอกคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ดังนั้นควรคบอะไร ควรคบใคร ควรคบบัณฑิตนะคะ ควรคบผู้ที่มีความรู้ เขาจะพาเราไปในหนทางที่ดีนะคะ พาเราไปหาทางออก นะคะ ต่อมาสอนเรื่องการคบคนมั่ง พระสมุทรสุดลึกล้นคนนา สายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างได้ เขาสูงอาจวัดวากำหนด จิตมนุษย์นี้ไซร้ยากแท้ยังถึง พระสมุทรลึกแค่ไหนนี่ก็ยังวัดได้เนาะ ถ้าเกิดว่าภูเขาเนี่ยสูงขนาดไหนก็ยังสามารถวัดได้ แต่จิตใจมนุษย์นี่ไม่รู้จะเอาเครื่องมืออะไรไปวัดใช่ไหมคะ ไม่รู้จะวัดยังไงให้วัดได้ ดังนั้นต้องเลือกคบคนให้ดีๆนะคะ เลือกคบคนให้ดีๆนะ ครูก็จะบอกไว้ในหลายๆอย่างจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ มีอะไร ถ้าเราเนี่ยคิดได้ทุกอย่าง คิดได้ แต่เราไม่ต้องพูดทุกอย่างในสิ่งที่เราคิด ไม่ต้องพูดทุกอย่างในสิ่งที่เราคิด มีสิทธิ์คิด แต่ไม่ควรพูดมันทุกอย่างออกไป ควรยิ้ม ควรฟังให้มากกว่าพูดนะคะ ผู้สร้างมนุษย์เนี่ยสร้างให้เรามีปากเพียงหนึ่ง แต่มีหูสอง ดังนั้นเราควรที่จะฟังมากกว่าพูด อันนี้ก็สอนนะ ข้ามไปเรื่องการสอนยังไง เรียนกับครูก็ได้ความรู้ไปด้วยนะคะ ครูก็สอนเรื่องนู้นเรื่องนี้แหละ สัพเพเหระไปเนาะคะ อยากให้พวกเธอมาเรียนในห้องเรียนเต็มที่แล้วนะคะ ครูก็เหงาๆอยู่คนเดียวเนาะ อยากให้พวกเธอมาเรียนนะคะ คิดถึงทุกคน เดี๋ยวคราวหน้ามาเรียนกันในเรื่องอะไร เดี๋ยวมาคอยดูกัน บ๊ายบาย